โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อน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  ทำยังไงอะลูกให้มันร่วง
ทำให้มันเสร็จ เอาข้าวใหญ่
อืม
เอาปลาช้อน
นั่งคอยนั่งคอยป้าหมูนั่งคอย
นั่งไม่ติดแล้วใจร้อน
<laughs> ต้องยกขาข้างหนึ่งด้วย <laughs> มันอร่อยเหาะเลยเหรอ อืม เออ ปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอลูก นั่งลงค่ะนั่งลง เดี๋ยว <laughs> อุ๊ยจริงๆเลยนะ ดูป้าหมูดิ ความอร่อยของป้าหมู